สวัสดียามเช้านะคะ ต้อนรับเข้าสู่โคกหนองนาคุณตาสิงห์ของเรานะคะ เช้านี้บรรยากาศดีๆนะคะ พายุเข้าฝนตกปรอยๆนิดๆ เราก็นั่งจิบกาแฟฟังเสียงนกเสียงกาก่อนที่จะลงสวนนะคะ หลังจากจิบกาแฟเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้เวลาลงสวนนะคะ เช้านี้ไม่ได้พาน้องหมาออกไปวิ่งเล่นนะคะ เพราะว่าน้องหมาชอบไปวิ่งไล่กัดไก่เขานะคะ ทีนี้เราก็เลยต้องกักตัวน้องหมาไว้ ช่วงนี้บวบยักษ์ของเรานะคะ ให้ผลผลิตดีดีนะคะ บางทีกินแทบไม่ทัน นี่เลยค่ะ แล้วก็เลื้อยไปตามต้นกล้วย ต้นมะพร้าว แล้วก็ไผ่นะคะ เราก็ห้ามเขาไม่ได้ ก็เลยต้องปล่อยให้เขาตามสบายนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจเมล็ดพันธุ์บวบหอมของเรานะคะ ก็ทักมาได้นะคะ เราแจกฟรี บวบหอมนี่แบบอร่อยมากๆเลยนะคะ เมนูบวบหอมของเราก็จะมีผัดใส่ไข่ก็อร่อยมากๆนะคะ หรือจะแกงเปรอะใส่หน่อไม้ โหสุดยอดมากๆเลยค่ะ นี่คือกิจกรรมในแต่ละวันนะคะ หลังจากตื่นเช้ามาจิบกาแฟ ฟังเสียงนกเสียงกายามเช้าๆนะคะ พอฟ้าสางเราก็เริ่มลงมือ เพราะว่าช่วงสายๆหลังแปดโมงขึ้นไปนะคะ แดดจะร้อนมากๆ แต่ช่วงนี้พายุเข้านะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศก็จะเย็นลงกว่าปกติ ก็ทำให้เราทำงานได้เยอะนะคะ ตอนนี้ก็ต้องตัดแต่งเอาหญ้าออก เพราะว่าหญ้าขึ้นไวมากช่วงฤดูฝน การทำสวนก็เหมือนเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งนะคะ เพราะเรามีใจจดใจจ่อกับสิ่งที่เราทำ แล้วก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ เช้ามานี้เราเริ่มงานบางทีก็ก่อนหกโมงเช้านะคะ วันไหนที่ขยันก็ทำจนถึงประมาณสิบโมง สิบเอ็ดโมงนะคะ เวลาทำสวนนี่จะเพลินมากๆเลยนะคะ ถ้ายิ่งแดดไม่ร้อนนี่เราจะได้ทำงานได้เยอะมากนะคะ ช่วงนี้พายุเข้านะคะ บางวันก็ลงสวนไม่ได้ แล้วก็หากิจกรรมในร่มทำก็คือเราจะนำผลผลิตของเรามาแปรรูปนะคะ ทำพวกน้ำยาล้างจาน ทำยาสระผม เดี๋ยวจะนำมาให้ดูในคลิปต่อไปนะคะ ช่วงนี้เราจะเก็บหัวปลีบ่อยมากเลยนะคะ เพราะกล้วยของเรานี้มีทั้งหมด สามสิบ กว่าเครือนะคะ แล้วเขาก็ทยอยออกมา เราก็จะเก็บ หัวปลีไปทำอาหารนะคะ เช้านี้ก็ได้อยู่ประมาณ สี่ หัวปลีนะคะ เช้านี้เมนู อาหารเที่ยงของเราก็จะเป็น ผัดเผ็ด ปลีกล้วยใส่หมูสับ ใส่ใบชะพลูนะคะ ซึ่งเป็นเมนูโปรด ชอบกินมากๆเลยค่ะ แล้วเวลาเราทำกับข้าวทีนึงนะคะ เราจะทำหม้อใหญ่ๆ ซึ่งจะแบ่งให้คุณยายแล้วก็พี่สาวนะคะ ก็กินกันได้ทั้งสามครอบครัว ซึ่งมันก็ช่วยลดรายจ่ายได้เยอะเลยนะคะ เมนูนี้ที่เราซื้อก็จะมีแต่หมูสับนะคะ นอกนั้นเราจะมีอยู่ในสวนทั้งหมด ช่วงนี้ฝนตกชุกนะคะ หน่อไม้นี่ขึ้นกินแทบไม่ทันนะคะ เราก็นำมาแปรรูป ทำหน่อไม้ดอง แล้วก็ ทำหน่อไม้ต้มนะคะ เมนูหน่อไม้ดองของเราหลักๆ ก็จะแกงใส่ปลานะคะ ใส่ผักขะแยง อร่อยมากๆเลยค่ะ หรือถ้าหน่อไม้ต้มนะคะ ก็มาทำต้มจืด ใส่ใบชะยานะคะ หรือใบผงชูรส ซึ่งก็จะกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยนะคะ ผักชะยานี่เป็นพืชสมุนไพรนะคะ เขาจะมีสารช่วยต้านมะเร็งนะคะ แล้วก็มีวิตามินอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะ มาเก็บผลผลิตนะคะเช้านี้ ดูค่ะปลีกล้วย หน่อไม้นะคะ ได้แล้วนะคะ กล้วยของเรา เครือไม่ใหญ่แต่ว่าอร่อยนะคะ ตอนนี้กล้วยทุกเครือในสวนของเรานะคะ คุณยายก็จับจองเรียบร้อยนะคะ เราก็ตัดทั้งหมดสี่เครือ เพราะว่าเครือเล็กสามเครือนะคะ แล้วก็มีเครือใหญ่อยู่สองเครือนะคะ แล้วก็เครือใหญ่นี่จะมีอยู่เจ็ดถึงสิบหวีนะคะ การตัดกล้วยนี้ก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ เราต้องใช้พละกำลังเยอะเหมือนกัน เพราะว่ากว่าจะตัดได้แล้วก็ต้องมีเทคนิคในการตัดนะคะ ไม่งั้นกล้วยเขาล้มลงมานี้กระแทกลูกก็จะแตกนะคะ เพราะฉะนั้นแรกๆเราก็ยังจับทางไม่ได้นะคะ แต่พอตัดบ่อยๆเราก็เริ่มเรียนรู้แล้วก็มีเทคนิคเข้ามาช่วย เพื่อที่จะไม่ให้กล้วยกระทบกับดิน เพราะจะทำให้ลูกกล้วยหวีกล้วยแตกเป็นเสี่ยงๆนะคะ นี่แหละค่ะ ทุกๆวันคือการเรียนรู้นะคะ เราเรียนรู้ในการปลูกต้นไม้ เรียนรู้ในการตัดแต่งกิ่งไม้ เรียนรู้ในการเก็บผลผลิตนะคะ ดูค่ะ กล้วยคืนนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด หวีนะคะ แบบหนักมาก ต้องใช้รถมาขนกันเลยนะคะ หลังจากตัดเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็ต้องมาค่อย แบบ ตัดออกทีละหวีทีละหวีนะคะ งานนี้ก็เป็นงานที่แบบว่าค่อนข้างที่จะต้อง พิถีพิถันนะคะ ไม่งั้นมีดจะไปโดนกล้วย แรกๆก็ตัดแบบโดน กล้วย ขาดหลายลูกนะคะ แต่พอตัดมาหลายๆปี สี่ปีผ่านไปก็เริ่มที่จะคล่องมือแล้วนะคะ การตัดก็เริ่มง่ายขึ้น แต่ก็ต้องใช้เวลานะคะ สิ่งเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เรา เรียนรู้และก็ภูมิใจนะคะ ในความสามารถในการตัดกล้วยออกจากเครือของเรา นี่ค่ะ มันเป็นความสุขที่เราหาที่ไหนไม่ได้นะคะ ปลูกเอง ตัดเอง กินเองนะคะ หลังจากตัดกล้วยเสร็จนะคะ ทีนี้ก็มาทำเมนูปลีกล้วยกันเลยนะคะ เครื่องแกงเราจะทำเองนะคะ เราจะเก็บพริกสดจากสวน ปั่นใส่ หอมแดงกระเทียมนะคะ แล้วก็ตะไคร้
พริกกล้วยใส่หมูสับนะคะ
นี่ค่ะหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ
น่ากินมากๆเลยค่ะ
รสชาตินี้แซ่บมาก หลานจะชอบมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็น signature ของ ฟาร์มเราเลยนะคะ